ใช่รูปลูกสาวลุงไหม ใช่ไหมลุง จำไม่ได้เหรอคะ นี่ล่ะ ใช่ครอบครัวของลุงไหม คุณท่าน คุณบีม
นี่ได้เรื่องหรือยังเนี่ยเป็นเดือนแล้วนะ
ยังเลยค่ะคุณท่าน
คุณแม่คะทำไมเราต้องอดทนด้วยคะ พาลุงเขาไปไว้บ้านพักคนชราไม่ดีกว่าเหรอคะ หนูจะได้มาอยู่ห้องนี้แทน
ไม่ได้ลูกมีมันคนเดียวที่รู้รหัสตู้เซฟ
ทำไมคุณพ่อต้องบอกรหัสตู้เซฟคนอื่นด้วยแทนที่จะบอกพวกเรา
คุณพี่เขาไม่ไว้ใจแม่นะสิเพราะตอนที่แม่มาเจอท่าน แม่มีหนูแล้ว
หอกลัวลูกติดจะฮุบสมบัติก็เลยบอกรหัสกับคนขับรถเนี่ยนะ
นี่ถ้าไม่ติดว่าตู้เซฟมีระบบนิรภัยแม่สั่งรื้อตู้ไปแล้ว
แล้วถ้าคุณลุงเขาไม่ฟื้นความจำล่ะคะ เราไม่ต้องรอไปเป็นชาติเลยเหรอคะคุณแม่
ไม่หรอกลูก เอามานี่สิ ถ้าแกยังไม่ยอมฟื้นความจำฉันจะต้มลูกพวกนี้ให้แกกิน
ถ้ากดรหัสผิดสัญญาณเตือนภัยก็จะดัง เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า
บีม ใครทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
แม่บ้านนี่
ใช่ค่ะ พอดีว่าหนูมาทำความสะอาดตู้เซฟนะคะ
คราวหลังถ้าฉันไม่ได้ใช้อย่าเสนอหน้ามาแถวนี้นะ ถ้าเกิดสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นมาเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ อืม อืม อร่อย ไม่เอาเหรอ อร่อยนะ
ไม่เอาหรอกพี่ลูกหมู ท้องยิ่งไม่ดีอยู่
ตามใจ เออ แล้วคุณลุงเป็นยังไงบ้างล่ะ
ยังจำความไม่ได้เลยพี่ลูกหมู
พี่ขอขึ้นไปดูคุณลุงหน่อยได้ไหม จะได้ช่วยออมดูแลคุณลุงอีกแรงไง
ไม่ได้หรอกพี่ลูกหมู คุณท่านสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าใกล้เด็ดขาดนอกจากหนู
อ๋อ พี่ก็ถามไปอย่างนั้นแหละ เผื่อได้
ลุง เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ลุง หนูขอโทษนะ ที่ทำให้ครอบครัวลุงเดือดร้อน ตอนนี้หนูกลับมาแล้ว ลุงจำหนูได้ไหม หนูลูกหมู ลูกสาวพ่ออดุลไง ลุงเคยเลี้ยงหนูตั้งแต่เด็กๆ ลุงจำได้ไหม หลายปีที่ผ่านมา หนูกลัว หนูเลยไม่กล้าปรากฏตัว หนูขอโทษนะลุง
คุณลูกหมู
เออ ลุง ลุงไม่ต้องหรอกลุง ลุงจำหนูได้แล้วใช่ไหม
จำได้แล้วคุณลูกหมู
หนูดีใจนะ ที่ลุงฟื้นความจำแล้ว
ลุง เสียงใครอ่ะ คุณท่านมาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาใหม่นะจ๊ะ
เสียงอะไรอ่ะ ก็ไม่มีใครนี่ ลูกสาวก็หน้าตาดี ทำไมลุงจำไม่ได้เนี่ย
น้องดาว
คุณท่านคะ คุณท่าน
ไหนไหนมันจำความได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะคุณท่าน
ตาเสิร์ชฉันชื่ออะไร
คุณจุ๋ม
ควีม ตาเสิร์ชบอกรหัสตู้เซฟมาเร็ว
แม่บ้าน เอามือปิดหูก่อนสิ
ค่ะ
เอาเร็วๆสิตาเสิร์ชมัวแต่ก้มหน้าก้มตาอยู่นั่นแหละ
สาม
สามแล้วอะไร เร็วๆ
เจ็ด สี่
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่
เอาแล้วอีกสามตัวละตาเสิร์ช
ท่านอดุลบอกผมไว้แค่นี้ ส่วนสามตัวหลัง ท่านบอกไว้กับลูกสาวของท่าน
ฮะลูกสาว
คุณแม่
คุณพี่มีลูกสาวตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมฉันไม่รู้
ท่านอดุลมีลูกสาวกับภรรยาคนแรก ก่อนที่จะมาเจอคุณจุ๋มครับ
ตู้เซฟโดนงัด
บีมเข้าไปดูสิลูก
ค่ะคุณแม่
มีอะไรไหมลูกบีม
ไม่มีค่ะคุณแม่
ดูให้ทั่วๆสิลูก
ค่ะ
พวกคุณหาอันนี้กันอยู่ใช่ไหมคะ
แม่บ้านเธอกล้าดียังไงมางัดตู้เซฟของฉัน
ขอโทษนะคะ หนูไม่ได้งัดค่ะ
โกหก ถ้าเธอไม่ได้งัด แล้วตู้เซฟมันจะเปิดมาได้ยังไง
ก็ใช้รหัสเปิดยังไงล่ะคะ ไม่เห็นจะยาก
รหัสเปิด คนที่รู้รหัสก็มีแค่ตาเสิร์ชกับลูกสาวของคุณพี่ <laughs> หรือว่า
ใช่ค่ะ หนูนี่แหละ ลูกสาวของคุณพ่ออดุล และในซองนี้ก็คือพินัยกรรม ที่คุณพ่อยกทรัพย์สินทั้งหมดให้หนู
คุณแม่
โกหกแอบอ้างหน้ามีอาย พูดข้างๆขู่ๆไหนละพยานมีหรือเปล่า ไม่มีละสิ
ผมนี่แหละเป็นพยานได้
ตาเสิร์ช
ผมเลี้ยงคุณลูกหมูมาตั้งแต่ตัวเล็กๆผมยืนยันได้ว่าเขาคือลูกสาวของท่านอดุล
พวกคุณทำอะไรกับครอบครัวลุงไว้ เตรียมตัวรับผลกรรมได้เลย ฉันแจ้งตำรวจไปแล้ว ตอนนี้เขากำลังมา
ฮะตำรวจ
คุณแม่ทำไงดีคะ
ทำไงหนีสิลูก ไป
คุณลุงคะ คุณพ่อแต่งตั้งให้คุณลุงเป็นผู้จัดการมรดกนะคะ มีรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรของบริษัทค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณลูกหมู
ดีใจด้วยนะคะลุง
ขอบใจลูก
ส่วนเธอออม ฉันจะจ้างเธอดูแลคุณลุงนะ ให้เงินเดือนสองเท่าจากเงินเดือนแม่บ้าน
ขอบคุณนะคะคุณลูกหมู
ยินดีด้วยนะลูก
ขอบคุณค่ะลุง
ไม่เป็นไรจ้ะออม
มิวหนูไปตั้งห้าวันเลยเหรอลูก
ใช่ครับคุณแม่
แบบนี้แม่ก็คิดถึงแย่ละสิ
พี่มิวกลับมาซื้อกระเป๋าให้โยกด้วยนะเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลัง
ได้ถ้าพี่ไม่ลืมนะ
พี่มิว
แม่โยกไปตีพี่เขา
อุ๊ยเจ็บปะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับคุณแม่ ออม
คะพี่มิว
อย่าลืมกินยาบำรุงกินนมก่อนนอนนะลูกเราจะได้แข็งแรง
ค่ะพี่มิว พี่มิวรีบกลับมานะออมคิดถึง
แหวะ
ออมมา พี่กอดที
จ้ะ
มิวรีบไปทำงานเถอะลูกเดี๋ยวออกรถ
ครับคุณนาย
มิวไปสิ
พี่มิวรีบไปเถอะเดี๋ยวตกเครื่องนะ
ครับคุณแม่
อะไรเหรอคะคุณหยก
ก็เสื้อประจำตำแหน่งเธอไงไม่เห็นจะต้องถาม
นี่มันเสื้อแม่บ้านนี่คะ
ก็ใช่นะสิห้าวันที่ลูกชายฉันไปทำงานเธอจะไม่ได้อยู่ในฐานะลูกสะใภ้
คุณแม่หมายความว่ายังไงคะ
<laughs> ก็หมายความว่าแกจะต้องอยู่ในฐานะขี้ข้าของบ้านนี้ไงล่ะ <laughs>
นี่ ถ้าถูตรงนี้เสร็จแล้ว ไปล้างชักโครกต่อด้วยนะ
ไปลูกไป แกเอาถังน้ำมาวางตรงบันไดตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหม
หนูเปล่านะคะคุณแม่
คุณแม่คะ นี่เล็บคุณแม่ไม่ฉีกหมดแล้วเหรอคะเนี่ย
ไหนเดี๋ยวแม่ดูก่อน หูยจริงด้วยสีเล็บฉันถลอกหมดเลย
เป็นไงบ้างออม ถ้าไม่อิ่มบอกฉันได้นะ
มันน่าจะจุกแล้วล่ะโยก <laughs> เดี๋ยวเช็ดพื้นบันไดให้เสร็จแล้วมาทำเล็บให้ฉันด้วย
ไม่ได้ยินเหรอที่คุณแม่บอก
ค่ะ คุณแม่
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่
ลูกแม่ แม่จะทนถึงวันที่พ่อหนูกลับมาได้หรือเปล่าไม่รู้นะลูก
คุณแม่คะ คุณแม่ว่ามันจะลื่นไหมคะ
น่าจะลื่นนะลูก
ขอให้พวกเรามีข่าวดีนะคะคุณแม่
จ้าลูก โยกตกบันไดแล้ว
มันไม่ตกบันไดค่ะคุณแม่
นี่ยายออมไม่ต้องเช็ดแล้วมาตะไบเล็บฉันนี่เร็ว
ค่ะ คุณแม่
ทำให้ฉันดีๆล่ะอย่าให้ฉันเจ็บนะ
ค่ะ คุณแม่
โอ๊ย
ขอโทษค่ะคุณแม่
คุณแม่ มันแกล้งคุณแม่ค่ะ
หืมแกกล้าแกล้งฉันเหรอ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไม่ต้องมาสำออย
คุณแม่คะ สงสัยมันจะหิวค่ะ
หืม
แม่คะ มันหนีไปแล้วค่ะ
จะหนีไปไหน จะไปไหน ยกไปไง
เจ็บขาค่ะคุณแม่
หืมกล้าทำลูกฉันเหรอ
โอ๊ยคุณแม่ดูหนูก่อน
แล้วเจ็บตรงไหนบ้างอะลูก
เจ็บขาค่ะคุณแม่ โอ๊ยเบาๆสิคะ
เฮ้ย
โอ้ ไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะ นั่นแหละ เงียบซะ พี่เอม ถ้าออมหายดี เรากลับบ้านนอกกันนะ ไม่ พี่จะไม่ปล่อยให้คนพวกนั้นมารังแกเธออยู่ฝ่ายเดียว พี่เอม เราต่างคนต่างอยู่กันไม่ได้เหรอ ได้ แต่มันต้องหลังจากที่พี่กลับมาจากบ้านหลังนั้นก่อนนะ โธ่ พี่เอม ต้องให้มันรู้ฤทธิ์ของพวกเราซะบ้าง อามี่ หนูอยากเจอหน้าพ่อไหมลูก อยากเจอเหรอลูก
มิวมิว ทำไมหุ้นบริษัทมันตกระนาวแบบนี้ล่ะลูก
นั่นน่ะสิคะพี่มิ้ว เงินเดือนหยกกับคุณแม่ก็โดนลดด้วย
แม่ขอเหตุผลที่ฟังขึ้นด้วยนะมิว
ผมไม่มีกำลังใจทำงานครับคุณแม่
จนป่านนี้แล้วยังตัดใจไม่ได้อีกเหรอมิว
ไม่มีใครเขาตัดลูกตัดเมียตัวเองได้หรอกนะครับคุณแม่
มิวแม่บอกแล้วไงว่าเมียแกมันหนีตามชู้
อ้อมน่ะเหรอครับจะนอกใจผม
ใช่ถ้ามันไม่ทำแล้วตอนนี้มันอยู่ไหน
ฉันอยู่นี่ สบายดีนะคะ คุณแม่
ออม ออม ออมเป็นอะไร
เมียมาเหนื่อยๆ ไม่คิดจะหาน้ำหาท่าให้เมียกินบ้างเหรอ
อ๋อได้ได้ได้
แหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่แว่นแล้วเหรอ
สงสัยมันจะใส่คอนแทคเลนส์ค่ะคุณแม่
คุณแม่คะหนูอยากตะไบเล็บค่ะ ให้หนูทำเล็บให้ไหมคะ
อุ๊ย มันเรียกร้องค่ะคุณแม่
ได้สิแต่ฉันไม่ได้ล้างเท้ามันนะขอบอกไว้ก่อน
คุณแม่คะ ยกขาให้สูงๆหน่อยสิคะ เอาให้เสมอหน้ามันเลยค่ะ
อุ๊ยจะดีเหรอโยก
ดีสิคะคุณแม่
แต่เท้าแม่ไม่ได้ล้างนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เหม็นๆแบบนี้มันชอบ
อุ๊ย ขอโทษนะคะ มือมันลั่น
หืม กล้าทำคุณแม่ฉันเหรอ หืม
ตบแม่ทำไมนะโยก
หนูเปล่านะคะคุณแม่ หืม
อยากอิ่มแบบจุกๆไหมโยก
โอ๊ย คุณแม่คะยายออมมันตบหนู
อิ่มไหม เอาอีกไหม ทั้งแม่ทั้งลูก
กลัวแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ออม คุณทำอะไรเนี่ย
ฉันไม่ใช่ออม ฉันคือเอม พี่สาวของออม
ออมมีฝาแฝดเหรอเนี่ย
ยายออมยายออมมีฝาแฝดเหรอเนี่ย
หรือว่ามันจะมาแก้แค้นแทนน้องสาวของมันคะคุณแม่
ใช่ พูดออกมาเดี๋ยวนี้ ว่าพวกเธอทำอะไรกับออมบ้าง จะพูดไม่พูด
พูดแล้วจ้ะพูดแล้ว เออคือ ห้าวันที่ลูกชายฉันไปทำงานเธอจะไม่ได้อยู่ในฐานะลูกสะใภ้ ว้ายแกเอาถังน้ำมาวางตรงบันไดตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหมสีเหลืองฉันถลอกหมดเลย ทำให้ฉันดีๆล่ะอย่าให้ฉันเจ็บนะ
ค่ะ คุณแม่
โอ๊ย
ขอโทษค่ะคุณแม่
แกกล้าแกล้งฉันเหรอ
โอ๊ย
ไม่ต้องมาสำออย
คุณแม่คะ สงสัยมันจะหิวค่ะ
คุณแม่ คุณแม่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
มิว มิวแม่ไม่ได้ตั้งใจลูก
ผมจะขายบ้านหลังนี้ ผมจะขายบริษัท และไปอยู่กับลูกกับเมียผม
มิวไม่นะแม่ขอโทษนะมิว หนู ช่วยตามลูกสะใภ้ฉันกับหลานกลับให้ฉันหน่อยนะฉันคิดถึงหลานฉันนะหนูนะนะ
ว่าไงลูกพ่อ หิวไหมลูก
อืมอุ้ยดูสิหน้าตาเหมือนย่าเลย
พี่ออม หยกขอโทษนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา
ออมแม่ก็ต้องขอโทษด้วยนะอย่าโกรธแม่กับน้องเลยนะลูก
หนูไม่เคยโกรธคุณแม่กับน้องเลยค่ะ หนูต่างหากที่ต้องขอบคุณที่คุณแม่ให้หนูมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว ขอบคุณนะคะคุณแม่
ไม่เป็นไรลูก โอ้ยดูสิหลับปุ๋ยเชียว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน